แล้วช็อตนี้ผมไปไง เรียบร้อยครับผม full combo แล้วกูเข้าเลนนี้เพื่อมาหาฉีแม่งตบกูอีกแล้วไอ้สัส อันนั้นเราจะกดชุบปะโอเคฉีตายแล้วตรงนี้มาแถมอีกหนึ่ง Elandorr บัตรแบด ฟูดโดนไปครับผมช็อตนี้มีเกิดไม่กลัวอยู่แล้ว มาเลยน้อง เอาละครับวันนี้เราจะมารีวิวสกินซันตาคลอส bijan นะครับผมในห้อง 115 ดาวนะครับซึ่งสกินนี้เป็นสกินแจกฟรีในเกม ROV นะครับเพียงแค่เข้ามาทำกิจกรรมมันก็สามารถรับสกิน bijan อันนี้ได้แบบฟรีๆเลยนะครับผม
Yeah.
อ๋อแล้วดูสิครับเขาถืออะไรเนี่ยเสาไฟฟ้าเหรอนี่ครับผม Christmas Idol Leader Bijan นะครับเกมนี้เจอกับฉีด้วยนะครับผมเจอ Elandorr เจอ hayate นาตายาตีมี่กูเอาตัวนี้มาเล่นทำไมวะเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะครับผมอาจจะเล่นได้แต่ถ้าดูจากฮีโร่แล้วผมไม่น่าได้เล่นว่ะก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเอฟเฟกต์ความสวยงามของสกินนี้จะเป็นยังไงนะครับผมซึ่งมันเป็นสกินฟรีมีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับผมสำหรับสกินนี้
ศัตรูจะปรากฏตัวในอีก 5 วินาที
วันนี้ละกันนะครับทำไมผมไม่ขี่สเก็ตบอร์ดเข้าเลนแล้วเนี่ยลืม ก็สำหรับ bijan patch นี้มันยังไม่ติด meta ตรงที่ว่า8นาทีแรกมันยังมีสเก็ตบอร์ดให้ใช้นะครับท่านผู้ชมมันเสียเปรียบคนอื่นนะครับคล้ายๆกับ nakroth นะแล้วตัวมันก็แบบว่าไม่ได้เก่งอยู่แล้วด้วยนะครับเล่นยาก โอเค up หนึ่งเลยแล้วกันครับเลเวลหนึ่งกระโดดทุบครับ เลเวลหนึ่ง up หนึ่งได้เคลียร์ไวสุดนะ
Time is a compass that guides you to the most precious thing in your life.
ว่าเป็นวง กว้างครับผม เฮ้ยเลนดอ ขอได้ไหม ไม่ให้ด้วยจะไร สักตัวหนึ่งก็ไม่ได้ ปองแปงปอง ทุบหนึ่งที skill หนึ่งโบ๊ะ50 บาทครับผม ผมออกเจาะเกาะชิ้นแรกเลยแล้วกันนะแบบเอาแรงเลยอะ
The dance does not
โป๊ะเป๊ะโป๊ะเป๊ะโอ้โหไอชี แล้วผมโอ้โหมันแรงกว่าว่ะ โดนไล่ต่อยครับท่านผู้ชมไอฉีมันไล่ต่อยผมแต่ซินผมฟาร์มไวนะเขาจบล่างด้วยแบบนี้บอกเลยว่าโดนนะครับ สู้ไง สู้ไงทำเป็นหนีแต่สู้นะครับอย่างนี้โดนอย่างนี้โดนแน่นอนเรียบร้อย สวยครับน้องชายพี่โอ้โหข้ามไม่ได้ขาสั้นเกิน
Movement is key. Don't be
ฟาร์มเลยครับช็อตนี้มังกรตัวแรกผมไปทัน
I'm not blind.
warp เลยเอาเป็นรองเท้าลด cooldown แล้วกันนะจะได้แบบว่า skill บ่อยๆเฮ้ยผมว่าไม่ work ว่ะการซีซีน่าจะ work สุดว่ะ นี่ทักทายซะหน่อยแม่งเอ้ย เฮ้ย อย่างนี้โดนเลย skill หนึ่ง flicker ครับผมตึงๆไป ผมไปทำอะไรไม่ได้ว่ะไม่มีอันตรง ulti ไม่มีอะไรเลยน่าจะต้องตี dark ครับฮึบโป๊ะเบ๊ะโป๊ะเบ๊ะโป๊ะเบ๊ะได้ครึ่งหลอดว่ะแรงอยู่เนี่ย โดนสเก็ตบอร์ดมานะครับวัยรุ่น โอเค
This tastes better than any other meat.
ฉีมาจริง ฉีไม่มี flicker โอเค อ๋อแล้วเกมนี้เราเป็น combo นี่ด้วยสินะ combo bijan ซีเนเทียครับ combo แอบใต้ท้องรถก็คือเราจะให้ซีเนเทีย wind walk ไว้แล้วเดี๋ยวเราไปกดรับครับผมพอเราไปรับเสร็จปุ๊บเราก็จะให้ซีเนเทีย wind walk อยู่ข้างหลังของเราจากนั้นเขาก็จะไม่รู้ว่าเรามากันกี่คนเว้ยแต่จริงซีเนเทียมันก็มีสเก็ตบอร์ดให้ใช้อยู่แล้วนะแล้วมันจะใช้ ulti ผมไปด้วยทำไมวะเนี่ย มีอะไรไหมเลนกลางไม่มี แต่ตรงนี้เหมือนจะมีนะตรงนี้เหมือนจะมีนะ แล้วชนนะ โอ้ไม่ work ว่ะ อันนี้ไม่ค่อยดีเลนบนจะแตกได้นะครับพี่ถ้าไม่กลับไว Elandorr อยู่ไหนวะเนี่ย
Guide you.
เดี๋ยวกลางให้ก่อนแล้วกัน โอเคถ้าฉี่แล้วกลางผมว่า Elandorr น่าจะอยู่ล่างครับ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เอาจริงเอฟเฟกมันก็ไม่ค่อยมีอะไรเยอะนะครับแต่ว่ามันก็เป็น skin ฟรีนะท่านผู้ชมรับฟรีได้นะครับผมถ้าทำกิจกรรมครบ8วันนะ ว้ามาแล้ว แล้วช็อตนี้ซัดเลย hayate โดนเต็มๆครับ ทุบ อาจจะต้อง flick ออกหนึ่งทีแล้วให้เพื่อนเล่นต่อ ช็อตนี้ถือว่ากิจงานทำสวยแล้วผมก็ warp กลับแล้วกดสเก็ตบอร์ดจากบ้านอีกทีโอ้โหนี่มันคือข้อดีของ bijan นี่หว่าเชี่ยขับรถได้ 2 ครั้งครับ
Once you've seen my battle dance,
หาข้อดีเจอแล้วครับผมไปแล้วจ้า เลนกลางพี่มาแล้วน้องทันไหมเนี่ยโอ้โหไม่ซิ่งเลยว่ะ ulti bijan ไวกว่านะครับเอากูติดอะไรเนี่ย เอา อะไรอ่ะ ทุกคนเห็นป่ะเมื่อกี้เชี่ยใครถอดล้อกูวะกูติดแง่งเหรอผมติดแง่งอะไรอ่ะ ไปละขี่กวางไปหาเธอเลนกลางเจอกันไหวป่าวะ ขี่กวางไปหาเธอแต่ว่าcombo ไม่โดนผมว่าชุดเดียวไม่น่าตายนะฉี่นะครับ1ชุดครึ่งอ่ะน่าตายอยู่
I have brute force.
มีโอบด้วยครับโอเคเขาสับเลนแต่ผมมาช่วยรับก่อนแบบนี้ทัน มันน่าจะมีฉี่นะเพื่อนระวังให้ดี ขออนุญาตสลับเลนครับเอาคาเฟ่ไป ตรงเลนกลาง ตรง dark ไม่เจอตรง ซ้ายไม่มีตรงนี้เจอเฉยเลยครับพี่ มันชุบ นี่กูพาคาเฟ่มาเสิร์ฟนี่ว่า มันจะตบผมแล้ว ยกอุ้ยยกสองเชี่ยโห โอ้โหไม่ได้ดิ โอ้ยได้เลย โบ๊ะเข้าไป200 บาทครับ อันนี้เรียกว่า Delivery ส่งคาเฟ่นี่ถึงที่นะครับ เสียงมา โบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะ แล้วช็อตนี้ผมไปไง เรียบร้อยครับผม full combo 304 สกอร์โคตรดีมี flicker skill 1ด้วยตอนนี้อาจจะอยากเคลียร์กลางหรือเปล่า สัตว์ <laughs> enzo น้อง โหช็อตโชว์พี่ไปเลยครับผมช็อตนี้ โอ้ hayate มา ได้อยู่ โอ้ฉี่มาโอ้ยมีสเก็ตบอร์ดเต็มเลยทำเป็นขู่ครับ แล้ววนกลับมาไอ้เหี้ยเข้า combo ดิ ไม่ใช่กูด้วย ไม่ตอนแรกคือผมแบบผมจะขับพี่เว้ยแล้วก็วนมาตรงนี้แล้วก็ไปเลนล่างสวยเฉยอะไรวะเนี่ยบางทีมันก็ไม่ได้อยู่การคาดคะเนแต่ตรงนี้มีรถ3คันครับเป็นเศรษฐีแน่นอน ไม่กูเล่นอะไรอยู่วะเนี่ย RoV bijan 306ครับสกอร์บางอย่างมันก็ต้องแบบว่ามั่วนะครับทุกคนอย่าให้อยู่ในการคาดเดาแต่นี่ต้องรอทางการซีซีนะครับเจอทั้งตีมี่เจอทั้งนาตายาฉี แล้ว cooldown มัน
Don't be appalled.
ชิวๆนะ
I have
แต่ตอนนี้ข้างบนเนี่ยไม่ชิวแล้วนะกูมาแล้วนะเพื่อนขี่แย้มาแล้วจ้าขี่แย้ ขี้แย้โอ้ชิบหายกูกดดับไม่กูตาย ขี่แย้ไปโยนโอเคเลนล่างแตกครับผม แล้วผมจะขี่ออกทำไมผมถึงไม่กดสเก็ตบอร์ดล่ะ แบบนี้ใช้ไม่คุ้มนะ ต้องวับกลับบ้านไปกดสเก็ตบอร์ดไหมเนี่ย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โอ้กลางสี่ enzo มาไงสักตัวเพื่อน โอ้โห สิน6,800รวยจัด มีตัวแบกก็โอเค แล้วผมจะไหวกับฉี่ไหมฉี่อยู่บนนะผมเคลียร์ล่างแล้วก็ซิ่งไปดีกว่าข้อดีของ bijan คือการสลับเลนไวครับนี่คือหนึ่งในข้อดี ที่ผมหาได้จากตัวนี้ Elandorr จะมาเอา blue หรือเปล่า ไม่น่าเอาเอาก่อนเลยตีไวครับผมซีเนเทีย คือเอฟเฟกต์ต่างๆมันก็จะเป็นแบบทีมคริสต์มาสนะครับผม มันเป็นซานตาคลอสอะเนาะ แล้วไปบนเลยแล้วกันครับ Santa is coming แต่ตอนนี้ Elandorr is โอ๊ย โอ๊ยล้างสวย เฮ้ยเล่นเยอะเหรอเล่นเยอะเหรอเล่นเยอะเหรอทุบว่ะ กด2ทิ้งไปก่อนครับ ชุบไปแล้ว 10 วิ ulti 8 7โอเคไม่เป็นไรมันเสียเยอะมาก โอ้โดน Elandorr ล่อซื้อช็อตแรกว่ะมันแบบมันพิวนะครับตัวผมก็ทำอะไรไม่ได้ ตัวผมก็ทำอะไรไม่ค่อยได้ด้วยสิ กับ Elandorr คือ Elandorr มันสามารถปัด ulti ผมออกได้เลยนะทุกคน เผื่อไม่รู้นะครับแต่คนส่วนใหญ่น่าจะรู้กันแล้วนะแล้วช็อตนี้ผมไปไง ผมตามหา สิ่งที่เรียกว่าความฝัน แม้มันจะไกลเกินเอื้อมแต่กูเจอ กูเจอฉี่ไอ้เหี้ยช่วยกูด้วยครับ โอ้โห ฝากด้วยน้องพี่บัฟกลับก่อน เจอตอว่าเจอด่านอยู่ตรงบูบัฟมันไม่ตบอันนี้ผมอยากจะ combo กับซินิเทียสักครั้งอยู่เหมือนกันนะแต่ว่าผมไม่รู้จะเริ่มจากเลนไหนดี หลับไว้น้องหลับไว้หลับไว้หลับไว้โอเคโอเคพี่มาส่งของ พี่มาส่งซินิเทีย พี่มาแล้ว ว่าไม่ภาพเดิมอะมาส่งคาเฟนี่อะ โอ้โหโอ้โห enzo กูหลับว่ะ ไม่ดีเท่าไหร่คือแค่เขาได้ยินเสียงสตาร์ทรถเขาก็วิ่งเข้าบ้านกันหมดแล้วอะครับสำหรับตัวละครตัวนี้นะมันก็เลยแบบว่า จะไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่เกมนำเกมตามก็ไม่ค่อยน่ากลัว
No, this is not a weapon.
ทิมเลยเพื่อน
It's an instrument.
โอ้โหตัวแบกตายแบบนี้ ก็ไปเลยดิครับ เอาเลยครับผมตัวนี้ก่อนเลยอุ้ย ของเล่นเยอะจังวะ14 วิ อยู่เลือดไป ข้ามได้ไหมโอเค
Dark Slayer ยังไม่เกิด
แล้วผมมาไงผมมาเพื่อ ขอระเบิด ตัวกูมันเสียเลือดง่ายจังวะแป๊บนึงนะครับ10 วิเดี๋ยวมาของผมแค่นี้พอแล้วทั้งเกมอะดาบแดงคือของแถม เฮ้ยใครลำ
The dance does not threaten. It expresses how earnest we are in every battle we fight.
โอเคครับถ้าเพื่อนไปตี dark กันผมก็อาจจะไปเคลียร์ล่างได้ก่อนหรือเปล่าไกลไปแฮะเสียงด้วยครับ เฮ้ย
Movement is key.
ไม่ได้ เฮ้ยโอ้โหแม่งจะ cancel เชี่ยลากกดดาบใหม่ไม่เป็นไรไม่มีใครรู้ครับ มีแต่คนดูเนี่ยที่เห็น อ้าว flicker มา flicker กลับแล้วกูหลบได้ไงครับ แต่กูมั่วกว่า โอ้ตายไปเนี่ย
I had this best friend back home, but
ใจเย็นนะใจเย็นนะเพื่อนตีกรอยู่ นะ
never mind.
โอเคชี้อยู่ขวาครับผมพร้อมที่จะซัดหน้าคุณ แล้วกูเข้าเลนนี้เพื่อมาหาฉีแม่งตบกูอีกแล้วไอ้สัส อันนั้นจะกดชุบปะโอเคฉีตายแล้วตรงนี้มาแถมอีกหนึ่ง Elandorr บัตรแบด มังกรเหลือเลือด6,000โอ้โหแล้วเกี่ยวได้แบบนี้โอ้โหฉีดเลยเหรอเพื่อน แล้วเขาจะหนี เขาปา2 skill 3วิจะมาแล้วครับพี่โอ้โหเกี่ยวด้วยแบบนี้เหวี่ยงมาเลยน้องพี่รออยู่พี่เล็งคนนี้ เรียบร้อยครับผมโดนซิน เราต้องเล็งตัวคีย์ แล้วช็อตนี้ผมกระโดดเข้ามาทุบ แล้วก็เข่าซุดไปตรงกลาง wave บนเข้าเล่นดีๆก็ end ไม่อยู่ที่ว่าจะ end ไหมหรือเปล่าวะขอเล่นอีกสักหน่อยละกันตีกลางก่อนครับ ข้างบนต้องเก็บสัก2ศพด้วยการเอาตัวเราเข้าไปแลกครับ กดดับใหม่เลยกดดักก่อนโอเคไปแล้ว1แล้วตรงนี้อาจจะมีถึง2โอ้โหแม่ง skill แทบตายไม่ได้ตีธรรมดาฆ่าได้เฉย สุดยอด bijan เจอ Elandorr ปัด เกมนี้มันจะเล่นยากนะครับทุกคนตรงที่แบบว่า <laughs> เราไม่แพ้หมดเลยจริงๆถ้าเจอแบบแข็งๆช้ำๆนี่ผมว่าผมไม่ได้เล่นนะ แต่นี่ก็115ดาวนะครับอาจจะแบบไม่ตึงละเพราะว่า top เซิร์ฟตอนนี้ก็น่าจะ150ดาวบวกๆกันหมดแล้วนะครับผม ก็เป็นการกด5นะ MVP ไม่ได้แน่นอนครับซินเทียตัวล็อก MVP ถ้าเล่นดีชนะคะแนนโคตรสูง116 ดาวครับผมก็ประมาณนี้ครับผมสกอร์ 4-1 assist 12 นะ damage 17 17 นะครับ teamfight 69 combo ซินิเทียนี่ก็เรียกว่าไม่ได้ใช้เลยนะครับคืออย่างแรกเลยนะผมว่าถ้าจะให้ bijan มันกลับมาเล่นได้หรือว่าให้มันติด meta ต้องเอาสเก็ตบอร์ดออกไปนะครับผมแล้วอาจจะต้องปรับให้แบบมันเก่งขึ้นด้วยโดยเฉพาะ skill หนึ่งอ่ะผมว่าควรจะเล็งได้แบบกดตรงไหนลงตรงนั้นเหมือนอลิสครับเป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับ skin bijan นะครับผมซึ่งเพื่อนสามารถเป็นเจ้าของ skin ได้เพียงแค่เข้ามาทำกิจกรรมในเกม RoV นะครับผมก็สามารถรับ skin ฟรีมีเอฟเฟกต์แบบ bijan เมื่อกี้กันได้เลยนะครับผมส่วนใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กับคลิปนี้แล้วก็ช่องนี้กันด้วยนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ